สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Master Tik เช่นเคยนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ จะมาสอนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลย ตัวแปรในภาษา C วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ การสร้างตัวแปรในภาษา C ขึ้นมาใช้งานในการเขียนโปรแกรม สำหรับเนื้อหานะครับ มีอะไรบ้างมาดูเลยครับ 1. การเก็บค่าในภาษา C 2. กฎการตั้งชื่อตัวแปร 3. วิธีการสร้างตัวแปรและการกำหนดค่า การเก็บค่าในภาษา C การเก็บค่าในภาษา C เนี่ย จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ แบบแรกนะครับ การเก็บค่า แบบค่าคงที่ กับแบบที่2นะครับ การเก็บค่าแบบ ตัวแปร ซึ่ง 2 อย่างนี้จะแตกต่างกัน โดยการเก็บค่าแบบค่าคงที่เนี่ย เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ แต่ส่วนแบบการเก็บค่าแบบตัวแปรเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าในตัวแปรเนี่ย ในภายหลังได้ การสร้างตัวแปร จะต้องทราบว่าตัวแปรนั้นเก็บค่าอะไร เช่นตัวเลขจำนวนเต็ม ตัวเลขทศนิยม ข้อความ หรือว่าตัวอักษร โดยแบ่งออกเป็นประเภทได้ดังนี้ครับ แบบแรกนะครับแบบ character ตัวแปรที่ใช้เก็บอักขระ แบบที่2นะครับ integer ตัวแปรที่ใช้ในการเก็บจำนวนเต็ม แล้วก็แบบที่3นะครับแบบ float ตัวแปรที่ใช้ในการเก็บจำนวนทศนิยม character variable ตัวแปรประเภท character หรือตัวอักษรนะครับ จะแบ่งออกเป็น2ลักษณะด้วยกันนะครับ ประเภทแรกประเภท character เก็บค่าในรหัส ASCII ของตัวอักษรเนี่ย ได้ตั้งแต่ลบ128ถึง127 unsigned character เก็บค่าในรหัส ASCII ของตัวอักษรเนี่ยได้ตั้งแต่0ถึง255 ตัวแปรแบบ character จะใช้ในกรณีที่เราต้องการเก็บตัวอักขระหรือตัวอักษรเนี่ย1ตัวเท่านั้น เช่น A B หรือ C สิ่งที่เราเก็บนะครับก็คือตัวอักษร1ตัว ซึ่งมีค่าในรหัส ASCII เนี่ยอยู่ระหว่าง0ถึง255 ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราประกาศตัวแปรแบบ character เนี่ย เราจะใช้ตัวแปรนั้นเก็บข้อมูลได้เป็นค่าใดค่าหนึ่งในรหัส ASCII เท่านั้น วิธีการประกาศตัวแปรแบบ character นะครับเขียนได้ดังนี้นะครับ char เว้นวรรค ชื่อตัวแปร ในที่นี้นะครับตัวอย่างก็จะเป็น ch แล้วก็ semicolon แบบที่ 2 นะครับ unsigned เว้นวรรคนะครับ char เว้นวรรคชื่อตัวแปร ในตัวอย่างที่ 2 เนี่ย ชื่อตัวแปรจะเป็นตัว c ส่วนมากแล้วนะครับ มันไม่มีความแตกต่างกันระหว่างแบบ character แล้วก็ unsigned character ดังนั้นมักประกาศใช้เป็นแบบ character เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่ามันสั้นง่ายต่อการเขียน Integer variable ตัวแปรที่ใช้เก็บเลขจำนวนเต็มหรือว่า integer นะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ แบบแรกนะครับ แบบ short จะสามารถเก็บเลขจำนวนเต็มได้ตั้งแต่ลบ 32,768 ถึง 32,767 ส่วนแบบที่ 2 นะครับ แบบ long สามารถเก็บเลขจำนวนเต็มได้ตั้งแต่ลบ 2,000 กว่าล้าน จนถึงบวก 2,000 กว่าล้าน วิธีใช้คือถ้าต้องการเก็บเลขจำนวนเต็ม ที่มากกว่า 32,767 เราต้องประกาศตัวแปรเป็นแบบ long แต่ถ้าน้อยกว่าต้องประกาศเป็นแบบ short ดังตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของเราเนี่ยจะมีการประกาศตัวแปรทั้งหมด 4 บรรทัดด้วยกัน เราประกาศตัวแปร a b c age height เป็นแบบ short เพราะว่า อย่างเช่นตัวแปรอายุ ค่าที่เรานำมาเก็บเนี่ย ก็น่าจะเป็นหลักร้อยปี ไม่น่าจะเกินนี้ ส่วนความสูง height ก็น่าจะเป็นหลักร้อยเซน หรือไม่น่าจะเกิน 32,767 แต่ในส่วนของ salary หรือ money เนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นหลักล้าน หลักพันล้าน เราจึงประกาศเป็นแบบ long การประกาศแบบ long หรือ int เนี่ย สามารถเก็บค่าได้เท่ากัน จึงนิยมที่จะประกาศแบบ int มากกว่า Float variable แบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 float ใช้เก็บตัวเลขที่มีทศนิยม 6 ตำแหน่ง ประเภทที่ 2 double ใช้เก็บตัวเลขที่มีทศนิยม 15 ตำแหน่ง และประเภทที่ 3 นะครับ long double ใช้เก็บตัวเลขที่มีทศนิยม 19 ตำแหน่ง ดังตัวอย่างนะครับ กฎการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ในการประกาศตัวแปรเนี่ย ก็ต้องมีกฎในการตั้งชื่อ ในส่วนของภาษา C เนี่ยก็จะมีกฎดังนี้นะครับ ต้องไม่มีอักษรพิเศษใด ๆ ประกอบอยู่ด้วย เช่น เครื่องหมาย at เครื่องหมาย sharp เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ หรือเครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นบวกลบคูณหาร สามารถใช้เครื่องหมาย underscore ได้ ชื่อตัวแปรมีตัวเลขปนอยู่ได้ สามารถใส่ตัวเลขได้ แต่ต้องไม่ใช่ตัวอักษรตัวแรกของชื่อตัวแปร ห้ามมีช่องว่างระหว่างชื่อ ข้อต่อมาครับ ใช้ได้ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ชื่อเหมือนกัน แต่พิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ถือว่าเป็นคนละชื่อ ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับคำสงวน เช่น long while do หรือตรงกับคำสั่งที่อยู่ในภาษา C นั่นเอง วิธีการสร้างตัวแปรและกำหนดค่านะครับ ก็สามารถทำได้แบบ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือประกาศค่าตัวแปรขึ้นมาก่อน แล้วก็รอรับค่าในภายหลังให้นักเรียนสังเกตก่อน ตัวแปรแรกประกาศตัวแปรแบบ integer นะครับ int เว้นวรรคตามด้วยชื่อตัวแปรก็คือ age ตัวที่ 2 character char char เว้นวรรค gender ตัวที่ 3 นะครับ float float เว้นวรรค grade grade จากนั้น สามารถที่จะมา assign ค่าในภายหลัง โดยการใส่ชื่อตัวแปรตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ค่าที่เราต้องการใส่ อย่างตัวแรกเนี่ย age เนี่ย เราเก็บค่า 20 gender เก็บค่าตัวอักษร f แล้วก็ตัวเกรดเนี่ย เก็บค่า 3.14 ส่วนแบบที่ 2 นะครับ เราสามารถที่จะประกาศตัวแปรพร้อมทั้ง assign ค่าได้เลย เช่น int เว้นวรรคชื่อตัวแปรเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ค่า อย่างตัวแรกเนี่ย เราประกาศให้ตัวแปร age เนี่ยรับค่า 20 เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรได้เลย แล้วก็บรรทัดที่2เนี่ย gender ก็เอาตัว f ไปเก็บไว้ในตัวแปรได้เลยสำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ